ความรักมีปัญหา ไอซ์ ปรีชญาโพสต์ภาพจอดำกระปุกยาแคปซูลบัวบกกลางดึกเลือกเพลงเศร้าประกอบ แฟนคลับจับตาเลิกแฟนหนุ่ม ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาพักใหญ่สำหรับดาราสาว ไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกรที่เพิ่งจะเปิดตัวคบหาดูใจกับสเตฟาน อิสเลอร์แฟนหนุ่มได้สักพักอย่างก่อนหน้านี้ฝ่ายชายก็ออกมาปกป้องแฟนสาวในกรณีของไซยาไนด์กระทั่งเรื่องต่างๆเกี่ยวกับกรณีนี้ได้ซาลงไป แต่ดูเหมือนมรสุมครั้งใหญ่จะถาโถมมาหาไอซ์ ปรีชญาอีกครั้ง เพราะจู่ๆไอซ์ ปรีชญาก็โพสต์ภาพจอดำลงในอินสตาแกรมสตอรี่กลางดึก และยังมีอีกภาพที่เป็นกระปุกยาแคปซูลบัวบก แต่แคปชั่นแก้ช้ำตามด้วยอีโมจิรูปหัวใจสีขาว และยังตั้งคำถามอีกว่าแก้ช้ำในไหม ใช่ หรือไม่ นอกจากนี้ยังเลือกเพลง ความรักไม่ง่าย ของโทบีโดยเป็นท่อนที่มีเนื้อหาว่า ฉันรู้อยู่แล้วว่าเป็นแบบนี้ ไม่อยากคาดหวังเพราะเธอไม่จริงไม่เป็นไรฉันเองก็ได้กำไร ไม่ควรต้องมาเสียใจก็คงต้องปล่อยเธอไป มาใช้ประกอบภาพถ่ายดังกล่าว อย่างไรก็ตามยังต้องจับตาดูว่าที่ไอซ์ ปรีชญา โพสต์นั้นจะเกี่ยวข้องกับประเด็นความรักอย่างที่หลายคนตั้งข้อสงสัยหรือไม่ แต่ที่แน่ๆณเวลานี้ แฟนๆที่เฝ้าติดตามข่าวต่างก็ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับนางเอกสาวคนโปรดอย่างต่อเนื่อง